สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือ Twin Flame Love Reading อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้ว Twin Flame หมายถึงเนื้อคู่คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งในแต่ละชาติภพเราอาจจะได้เจอ เราอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้คุณมี Twin Flame ของคุณอยู่อย่างแน่นอนแหละ เขาหรือเธอคนนี้มีตัวตนจริงๆ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณที่จะได้พบเจอกันในชาตินี้กันเลยนะคะ ประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะหลายๆท่านสนใจอย่างมากเลยเกี่ยวกับลูกปัดสุ่มมงคลร่วมบุญนะคะ เป็นลูกปัดนำโชคนะคะ ความรักการงานการเงินคือใส่คู่กับวัตถุมงคลใส่เดี่ยวใส่เสริมกับหินอะไรได้หมดเลยนะคะ ทำไมถึงสุ่มร่วมบุญ เพราะว่าอาจารย์ซันจะเป็นคนเลือกให้ แต่ว่าคุณสามารถระบุได้ว่าชอบโทนหวาน โทนอ่อน โทนเข้มนะคะ โทนฟ้าโทนม่วงอะไรเนี่ยระบุได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ซันจะเป็นคนเลือกให้ตามชื่อนามสกุลนะคะ สุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะลุ้นกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนเลือกให้นะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเราจะไปอขอพรกันนะคะ อันนี้สำหรับหลายๆท่านที่ไม่มีเวลาไปด้วยตัวเองหรืออยู่ต่างจังหวัด ขอพรที่หลักๆจะเป็นเทวาลัยพระศิวะเทวาลัยใหญ่นะคะ พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีคือวนเวียนกันไปในแต่ละอาทิตย์ยังมีอยู่นะคะ ก็สามารถร่วมบุญกันได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งฟรีหนึ่ง คุ้มนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งฟรีหนึ่งนะคะ แจ้งชื่อนามสกุลเพื่อขอพรอย่างถูกต้อง แล้วก็แจ้งชื่อเล่นไว้ด้วยเดี๋ยวพอครบหนึ่งอาทิตย์นะคะ แอดมินก็จะทำการประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า เราได้ไปขอพรให้กับท่านใดมาแล้วบ้างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปอ่านรายละเอียดหรือว่าติดต่อแอดมินเลยก็ได้นะคะ เพื่อร่วมบุญกันนะ หนึ่งเก้าเก้า แล้วก็แถมฟรีอีกหนึ่งอ่ะหนึ่งฟรีหนึ่งเรียกว่าคุ้มจริงๆละงานนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของ Twin Flame กันนะคะ Twin Flame ของคุณคนนี้อยากจะบอกว่า ว้าว Romance Cupid Cupid แผงสอนแล้วค่ะคนนี้นะคะ คนนี้หลังจากที่รอมานาน คุณกำลังจะได้เจอ soulmate ของคุณ ซึ่งเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะนำพาโชคชะตาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน Manifest Miracle นะคะ ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าท่านใดอธิษฐานหรือขอพร ผลนี้คุณจะได้เจอนะคะ Twin Flame ของคุณนะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่เหมาะกับคุณ อะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณไม่ดีขึ้นนะคะ Universe จะทำการตัดออกให้ดังนั้นก็อย่าไปเสียอกเสียใจกับสิ่งใดๆที่ไม่ได้เป็นของคุณ เตรียมรอรับกับพลังงาน New Energy เป็น Twin Flame ของคุณจะดีกว่านะคะ ขอทราบพลังงานของ Twin Flame ทุกท่านนะคะที่พบเจอในคลิปคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ ดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดใต้คลิปนะ แล้วก็หินมงคลวัตถุมงคลค่ะ ลิงก์ Instagram ใต้คลิป ขอทราบเรื่องราวของ Twin Flame ไหนดูซิ อืม หลายๆท่านเหมือนว่าจะได้เจออยู่แล้ว หรือกำลังจะได้เจอในระยะเวลาหมายเลขสี่นะคะ หลายๆท่าน Twin Flame ของคุณหนนี้จะมีพลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันนะคะ ไพ่คู่ขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ยังไงคุณมีเกณฑ์ว่าจะต้องได้เจอ Twin Flame ของคุณแน่ๆแหละนะคะ แต่ทีนี้มันมีไพ่เลือกด้วยนะ มีไพ่เลือกเข้ามา The Lover ค่ะ ไพ่สวยมาก เอาล่ะค่ะ และหนึ่งเหรียญ Twin Flame ผลนี้อาจารย์ซันต้องขอเตือนว่าระวังเรื่องตัวหลอกเข้ามานะคะ ถ้าใครกำลังดิวอยู่ตอนนี้แล้วพลังงานไม่ได้ตรงกับตามคลิปนี้นะคะ ขอให้เตรียมรอรับพลังงานใหม่ที่เป็น Twin Flame ของคุณที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตได้เลย แต่ถ้าใครเจอแล้วแล้วพลังงานตรงก็ไปต่อได้เลย และถ้าใครยังไม่ได้เจอระยะเวลาอยู่ที่หมายเลขสี่นะคะ ภายใน สี่ วัน สี่ สัปดาห์ขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้ คุณจะได้เจอ Twin Flame ของคุณพลังงานหลักโดยรวม Twin Flame ของคุณจะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวราศีกัน แล้วก็ราศีมีนเป็นหลักนะคะ Twin Flame ของคุณหนนี้เนี่ย คุณจะได้พบเจอแบบไม่คาดคิดแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะ The Tower ขึ้น หรือว่าอย่างที่บอกอะได้เจอแล้ว แล้วคนคนนี้จะค่อนข้างที่เป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็ว มี มีการเปิดเผยตัวตนแบบชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่พอเจอแล้วเนี่ยจะเป็นฝ่ายให้คุณก่อนเยอะมากนะคะ ให้ทั้งเวลา ให้ทั้งกำลังใจ ให้ทั้งกำลังเงิน กำลังทรัพย์ ถ้าใครได้เจออยู่ก็ถือว่าโชคดี พลังงานผ่านแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้เจอก็คือคุณจะได้เจอพลังงานตามนี้แหละนะคะ หนนี้ Twin Flame ของคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นคนแดนไกลและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย ซึ่งขึ้นอยู่กับอะไรคะ Manifest ค่ะ ขึ้นอยู่กับแรงอธิษฐานของคุณว่าคุณอยากจะเจอ Twin Flame หรือว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณน่ะ ให้เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติได้ มันระบุได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ อาจารย์ระบุได้ค่ะ ชีวิตคนเรานะคะ สามารถลิขิตเองได้ ไม่จำเป็นต้องห้อยอยู่ที่ปากใคร เวลาที่อาจารย์ซันดูดวงให้อะ ถึงจะมีอาจารย์ถึงได้มีทางแก้ให้อยู่เสมอ หลายๆคนอาจจะรู้สึกไม่ ไม่ชอบอ่ะ ชอบให้ฟันธงมาเลย ดีหรือร้ายฟันธงมาเลย เพื่ออะไรอ่ะ ในเมื่อเรามีหนทางแก้ในสิ่งที่ดีกว่า ทำไมจะต้องฟันธงให้ชีวิตเรามันเป็นไปตามปากคนอื่น ในเมื่ออาจารย์ซันมีทางแก้แต่ไม่ชอบนะคะ ชอบคนที่ทักอะไรที่มันเร็วๆร้ายๆหรือไม่ดี อะไรก็ไม่ใช่ทางนะคะ แต่แน่นอนล่ะ ถ้ามันมีบางอย่างที่จะเกิดขึ้นและเป็นอันตราย ต้องเตือนกันอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งในฐานะนักอ่านเตือนโดยตรงมันก็จะเข้าตัวด้วย ดังนั้นมันก็จะต้องมีหนทางเตือนหนทางแนะนำการไปมุงไปมูหรืออะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือ ชีวิตคุณต้องดีขึ้นแน่นอนอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้มาเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุญสัมพันธ์กันหรือไม่เท่านั้นเอง ถูกจริตใครหรือไม่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาต่อกันเลย พลังงาน Twin Flame ของคุณหนนี้จะเป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าหรือไล่เลี่ยกันได้นะคะ อยู่ที่ประมาณหมายเลขสี่เหมือนเดิมนะ สี่ปีขึ้นไปนะคะ ไล่เลี่ยกันหรือว่าอายุน้อยกว่าอยู่ประมาณนี้ถ้าใครเจอคนที่อายุเยอะกว่านะคะ เขาจะมีโอกาสเป็น Twin Flame ได้ไหม จะมีโอกาสได้ก็ต่อเมื่อเขาดูอ่อนเยาว์กว่าคุณนะคะ หรือว่าเขาดูอ่อนเยาว์กว่าวัย หรือว่าเขาเป็นคนที่ ดำเนินความสัมพันธ์ตรงตามที่พลังงานนี้บอกก็คือ พอเจอตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็ให้เลยนะคะ ให้เวลาให้ความรัก แล้วก็ให้การดูแลทางด้านการเงินด้วยคุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณอาจจะไม่ได้แบบเป็น เป็น เป็นผู้หญิงสายเปย์ให้เงิน แต่หมายถึงให้เวลา ให้การเอาใจใส่ แล้วก็ทุ่มเทนะคะ กำลังกายกำลังใจเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณในทุกๆมิตินะคะ เป็นคู่ที่เกื้อหนุนกันเข้ามาแล้วก็จะยิ่งอยู่ อยู่แล้วก็ยิ่งส่งเสริมกันนะคะ คุณทั้งคู่พลังงานอาจจะเป็นรักแรกพบนะ พอเจอกันก็รู้สึกประทับใจกันตั้งแต่แรกเห็นนะคะแล้วก็คนคนนี้เนี่ยพลังงานภายในจิตใจเขาดีมาก คุณทั้งคู่อาจจะมีความชอบเหมือนกันในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เช่นชอบนั่งสมาธิเหมือนกัน ชอบไปทำบุญในสถานที่ที่เดียวกันหรือที่ใกล้เคียงกันนะคะ เป็นคนธรรมะธรรมโมเหมือนกัน เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ พลังงาน Twin Flame ของคุณหนนี้ไม่เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนเลย หรือถ้าเคยมีคู่สมรสของเขาอาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะหย่าร้างในลักษณะที่ไม่มีบุตรนะแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เห็นว่ามีพลังงานมีบุตร ถ้าเกิดว่าเขามีบุตรขึ้นมาบุตรเขาก็ไม่ได้อยู่กับตัวเขานะคะ ไม่ได้เป็นภาระหรือพันธะผูกพันอะไรใดๆ แต่ว่าน้ำหนักอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่คนโสดนะ เอาตามนี้นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็น The Lover ของคุณก็คือเป็นคู่แท้ของคุณด้วยแหละสำหรับ Twin Flame ของคุณหนนี้นะคะ เป็นคู่แท้ที่จะเข้ามาแล้วตกหลุมรักกัน แล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์กันไปแบบราบรื่น เพราะว่าไพ่ไม่ได้มีดราม่า ไพ่ไม่หวือหวานะคะ แม้ว่าเขาจะอยู่ไกล เขาก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกห่างไกลกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่สามารถ balance ในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีทีเดียว ถ้าได้เจอกันในลักษณะของเป็นชาวต่างชาติก่อน ถ้าเป็นชาวต่างชาติตามคำขอภายใน สี่ สัปดาห์ไม่เกิน สี่ เดือนจะมีเกณฑ์เดินทางมาหากัน มาเจอเจอกัน มาออกเดทสานสัมพันธ์ แล้วก็ภายใน หนึ่ง ปีนี่ต้องมากกว่า สี่ ครั้งที่เขาเดินทางมาหาแน่ๆเลยนะคะ เพราะพลังงานดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยด้วยกันคุยกันไม่เกิน สี่ วัน ยังไงก็ไม่ถึง สี่ สัปดาห์ เขาจะเดินทางมาหาคุณ เดินทางมาออกเดทสานสัมพันธ์ แล้วก็จะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆนะคะ คนนี้ฐานะทางด้านการงานการเงินมั่นคงดีนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูง อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้าน financial ทางด้านการเงินการลงทุนผู้ให้คำปรึกษาการเงินใดๆประมาณนี้ เพราะว่าไพ่เงินไพ่เหรียญเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกมาให้คุณลงคริปโตแล้วมา มาให้คุณลงทุนนู่นนี่ อันนั้นสแกมเมอร์บล็อกไปได้เลยนะจ๊ะ อย่าสับสนนะ หน้าที่การงานเขาเกี่ยวกับการเงินก็จริงแต่เขาเปย์เรานะ ไม่ใช่เราไปเปย์เขา ส่วนคุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณก็จะเป็นคนเก่งในเรื่องการวางแผนทางด้านการเงินนะคะ เขาอาจจะเข้ามาทำให้ชีวิตการเงินการบริหารการเงินของคุณดีขึ้น คือเหมาะสมที่จะเป็นคู่ชีวิตร่วมกันนั่นเองนะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตานะ พลังงานไพ่หลักก็บอกว่า Manifest Miracle ก็คือ อยากได้คนหน้าตาแบบไหน ผิวพรรณอย่างใด มาจากแถบตะวันตก ตะวันออกกลาง ชายนิดใดๆ ก็จะได้ตามนั้นนะคะ ดังนั้นขอพรให้ดี หรือจะฝากขอพรผ่านทางลูกปัดก็ได้ ลูกปัดนำโชคก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์สันจัดให้นะคะ เอาตามนี้ขอพรให้ดี ตั้งจิตให้มั่น แล้วก็มีความสุขกับการที่คุณกำลังจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ หลายท่านสงสัยว่าหนูใฝ่ฝัน ผมใฝ่ฝันอยากไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ไหมครับ มีเกณฑ์นะคะ ไพ่ต่างชาติมีอยู่ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปเที่ยวบ้านเกิดของ Twin Flame ของคุณนะคะ คนนี้ Twin Flame ของคุณพลังงานเบาบางมาก ไม่มีดราม่า ไม่มีการมาเจอเจอกันแล้วมีดราม่าก่อนถึงจะรักกันอะไรแบบนั้นไม่มี เข้ามาตรงไปตรงมาว่าตกหลุมรัก แล้วก็พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์ทุกอย่างอ่ะลื่นไหลเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เอ่อ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าบางทีคุณอาจจะได้มากกว่าที่คุณขอพรไว้ซะอีก เพราะไพ่คู่รักขึ้นเยอะมากเลยนะคะ บางทีบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดเกี่ยวกับเนื้อคู่ หรือว่า Twin Flame ของคุณคนนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบ แบบที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันดีเกินกว่าที่คิด เช่น เราคิดว่าอขอคนดีประมาณนี้ก็พอ แต่ปรากฏว่าเขาให้คืนกลับมาเป็นสองเท่า นั่นคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณ แต่อย่างที่บอกว่ามันจบท้ายด้วยตัวหลอกนะคะ ดังนั้นถ้าใครดิวอยู่หรือคนที่เข้ามาพลังงานไม่ได้ตรงตามนี้ ไม่ได้รักคุณมากขนาดนั้น ไม่เคยใส่ใจ ปล่อยให้คุณรอมามาหายหายความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อันนั้นนะตัวหลอก คุณอย่าไปหลงกลเขานะ หรือว่าคนคนนี้ลักษณะตรงแต่หายไปแล้ว ไม่กลับมารอการติดต่ออันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ตัวหลอก อย่าไปเคลมว่าเป็นคนที่ใช่ คนที่ใช่จะเป็นอะไรใหม่ๆ เข้ามาแทนที่สิ่งเดิมๆที่คุณจะต้องเสียหรือว่าต้องสลัดตัดทิ้งออกไป เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับ Twin Flame ของคุณ เข้ามาแล้วมีโอกาสแต่งงานไหม พลังงานหนึ่งเหรียญภายในหนึ่งปีมีโอกาสแต่งงาน แต่ระหว่างนั้นชีวิตคุณจะดีวันดีคืน จากที่ดีอยู่แล้วก็จะดีเพิ่มขึ้นไปอีก ดังนั้นไม่ต้องรอให้เขามาแล้วชีวิตดี ทำชีวิตตัวเองให้ดีซะวันนี้ แล้วเดี๋ยวพอเจอกันมันจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้อีกนะคะ ใครอยากได้โกอินเตอร์ได้โกอินเตอร์แน่ๆ ใครอยากได้แต่งงานมีชีวิตความรักที่สุขสงบ คุณก็ได้ได้อย่างนั้นจริงๆนะ เรียกได้ว่าพลังงานของการ manifest พลังงานของแรงอธิษฐานกำลังขับเคลื่อนอยู่ในชีวิตคุณตอนนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe กันค่ะ ขอข้อความจาก Universe สักนิดหนึ่งนะสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ ห้าเตรียมตัวเลยนะ Family Culture บางทีคุณอาจจะต้องเตรียมตัวเรียนรู้เกี่ยวกับความต่างของคู่ Twin Flame ของคุณ ซึ่งอย่างที่บอกว่า Twin Flame ของคุณก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรใดๆก็ได้นะคะ นับจากนี้ชีวิตคุณน่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากๆ คือมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่คุณก็ไม่ต้องเป็นกังวลทุกอย่างจะเรียบร้อยดี บอกลาสิ่งเดิมๆเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้แล้วนะคะ เพราะหนนี้อย่างที่บอกว่าพลังงานใหม่ของคุณคือ Twin Flame ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ